เอาล่ะครับคุณผู้ชมอีกไม่นานกูจะได้จบเกมนี้สักทีเรียกว่าดองไม่นานงานส่วนตัวช่างเยอะแยะแต่เป็นว่าไม่เป็นไร โอ้โหแม่ง <laughs> รอยเลือดเต็มทางบันได มาเอ้ยมีใครวะ เฮ้ยนี่มันนักรบโอ้ยยังอยู่ว่ะเออเธอคนนี้ยังอยู่ อยู่ในต้นเกมเกมปะเราไป ทัวร์นรกกันดีกว่า เอาเร็วเกิดขึ้นมาลูก ได้เข้าพร้อมพ่อ เออ ป่ะจัดป่ะเปิด เสร็จปุ๊บอัญเชิญเร็วลูก เอาคัดซีน เฮ้ยเดินตีนเปล่ามาเลย โอ้โหสิงโตครับคุณผู้ชมครับ
It's been
ไม่เจอกันนาน แล้ว
a long while, Morgott.
มอกอด โอ้โหเรียกว่าเขามีแสดงสิงโตด้วยสุดยอด
Long and hard didst thou fight, tarnished warrior,
เจ้าต่อสู้ ได้ดียิ่งนัก เจ้านักรบผู้มัวหมอง
spurned by the grace of gold.
นักรบผู้ไร้พรแห่งทอง
Be assured the Elden Ring
จงวางใจเสียเถิดด้วยวงแหวนแห่งเอลเดน อันยิ่งใหญ่
resteth close at hand.
อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรียกว่าต้นไม้มอดไหม้นะ มันมาแต่ข้ากลับมาแล้ว
Alas, I am returned and
โอ้โหจอยสั่น
to be granted audience once more.
กลับมาเพื่อเห็นมันอีกครั้ง โอ้โหแค่การกำลังของสิงโตกินปากเหม็นมาก โอ้โหยิ่งใหญ่แน่นอน
Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord.
ในนามแห่ง ก็อดฟรีด ราชาองค์แรกแห่งเอลเดน โอ้โหมาต้องพูดมากกวนเชิญก่อน กวนเชิญแป๊บนึงกวนเชิญแป๊บนึงแป๊บ
'Twas nobly
<laughs> มึงให้กวนเชิญก่อนไม่ได้หรือไงกันฟะ เปิดมากูก็ตายเอาได้คนนี้กันเชิญโอ้โหเพิ่งเดินเข้ามา
<laughs> Yeah, boy.
ว่า เปิดมากูก็ตายโอเคอย่างแรก <laughs> กูหายตัวก่อนเข้า เผื่อจะได้ให้มันเข้ามาช้านิดนึงนะ เขย่ากระดิ่ง กินเลือดอย่างนั้น มามึงว่ามา มึงว่ามา อย่างแรกปรับเป็น ดินแดนคาถา เสร็จปุ๊บดาวหาอาชู มึงมาโอ้ยอยู่โอ้โห อย่าบอกนะว่าข้าไม่สามารถใช้ท่านี้กับเจ้าได้โอ้โหเกือบโดน กินเลือดเติมมานา มาเอาน้ำแข็งกัดแทน เรามีคนแทงทั้งสองคน มีคนแทงทั้งสองคนเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ มาชาร์จก่อนชาร์จเดี๋ยว แต่อันนี้กระทืบเท้า น้ำแข็งกัดดิมึง โหเกือบโดนกินได้ถูกจังหวะสุดๆยังไงโอ้โหอันนี้โดนเต็มๆโอ้โห แป๊บนึงกินเลือดโอ้โหแม่ง โอ้โหกระทืบมันโอพียังวะ เดี๋ยวฟาทูล่าปิกสู้มันสี่ลูกมึงมา ตามกูทำไมเรามึงต้องไปช่วยมันต้องช่วยริมูรุกูก่อน อย่าบอกนะอันนี้ครึ่งหลอดโอเคน่าจะไม่ใช่เฟส2เรียกว่าครึ่งทาง สิงโตถามจริงมีไว้ทำหาอะไร สิงโตจะก้าวข้ามว่ะ เฮ้ย มาเป็นสิงโต
That will be all.
พอได้แล้ว
Thou didst me good service,
เจ้าทำได้ดีมาก เซรอสเอ๋ย
Sirrah.
ทำอะไรวะ โอ้โหอะไรอะฉีก โอ้โหฉีกสิงโต ฉีกกระซากต่อหน้า ฉีกทำไมวะ แล้วสรุปไม่เอามันเป็นตัวประกอบเหรอ โอ้โห อยู่เขาก็ฉีกสแตนตัวเองทิ้ง เอายังไง เฮ้ย อย่าบอกว่าฉีกสิงโตแล้วสแตนตาย กลายเป็นเงา เฮ้ยอาบเลือดว่ะ เลือดไปทั้งตัวอ้าวกระตุก
I've given thee
เลิกพิธีตีตองกันสักที
courtesy enough.
ว่ะ เอ้ย โอ้โหเอาว่ะ เขาทิ้งขวานจะเป็นอะไรเป็นนักมวยปล้ำมาเนี่ย เลือดอาบไปทั้งตัว เฮ้ย
Now I fight as Hoarah
นับวันนี้ไป ข้าคือโฮลาลูน
Warrior!
เจ้านักรบ โอ้โหอยู่ๆเขาก็ทิ้งความอัศวินกลายเป็นนักมวยปล้ำ ครับจริงเฮ้ยเอาเหรอเอาเลยเหรอ ไปงู้น น้ำแข็งกัดดิมึงกันน้ำแข็งไป หนึ่งอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ดีไม่โดน โอเค โอ้โหมันกลายเป็นนักมวยปล้ำจริงว่ะ เอาดีนะว่ามึงเคยเจอกระจอกเวทกูล่ะ นึงเราจะผ่าน โอ้โหแม่งแรงมาก โอเค แป๊บนึงเฮ้ยไม่ใช่กินมานะต้องกินเลือดต้องกินเลือด โอ้โหโอ้โหตบมันตะปบมันตะปบมันกลายเป็นสิงโตเหรอเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโดนจับชิบหายแล้วตามเนี่ยโอ้ยอย่าบอกว่าสแลป
Is pointed with strength.
ไอเวร What? What the fuck? แม่งเอ๋ย อะไรกันนักกันหนาฮะฮะลุงเป็นอะไรนักหนา ไม่ลุงทำตัวอย่างนี้ฮะเมื่อกี้ลุงจะตายลุงเล่นท่าทำไมเล่นท่าใหม่ทำไมฮะลุง โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งนี่รู้กูเวทออกเยอะแยะมึงเคลี้ยงหิน แม่งกูไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้พูดยังไงกับมันดี โอเคน้ำแข็งกันลงไป เออ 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 มานะหมด กินมานะ โอเคเดี๋ยวดู ไม่โดนหรอกลุงไม่โดนลุงไม่โดน โอ้โหอันนี้เต็มหน้า นึงทำอะไรลุงทำอะไรเฮ้ยโอเค ดูมองดีมองตีลุงดี มองตีลุงดียังไงกระทืบต่อไหมโอเคไม่ต่อโอ้คือแม่งมีรับของสอง หนึ่ง กินเลือด โอเค มา fighting 2 fighting 2เฮ้ยลุง กูแดดกูเลยกูมีแดดกูมีแซ่แดดที่กูลืม เฮ้ย โอเค เฮ้ยมันนั่งอันนี้โดนปะเนี่ยโอ้ยเกือบกินเลือดกินเลือดกินเลือดเติมมานะ โอเค ฮู้ ลุงแม่งไวมาก ไวมากไม่กำลงปั้มแล้ว โอเค นะเขี่ยดาราได้ไหม เฮ้ยแป๊บนึงนี่ไม่ได้หลบ อุ้ยได้ทันอยู่เฮ้ยโอ้โหไม่อันนี้ไม่ทัน โอเคโอ้โหแม่งแรงมาก เรียบร้อยมึงโดน <laughs> มึงโดน NPC ค่ะไอเวนไอโขยเฮดเป็ดไอ ควายไอเวน รู้แม่งโคกระชาบูลี่ ความทรงจำแห่งโฮรารูนตายซะอีกลุงอีเวน